ข่าวบัคค่ำแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ สิบหก กันยายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ เย็นนี้ขอเสนอ เอาได้ยังไงเชนฮากเนื้อเต้นปล่อยตรวนเดนส์คลั่งฮอยลุนโป้งเดียวตัวจริงนะ โดยเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนยูยอมรับนะว่าเขาก็ตื่นเต้นไม่น้อยไปกว่าแฟนบอลเรดเดวิลที่จะได้เห็นหน้ากองหน้ารัสมุสฮอยลุนประเดิมตัวจริงซึ่งมันมีโอกาสสูงในแมตช์พบกับทางไบรตันในค่ำคืนวันนี้เพื่อจะดูว่าคุ้ม เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์หรือไม่ ซึ่งฮอยลุนเล่นสำรองให้กับทางแมนยูแล้วในเกมแพ้อาร์เซนอล หนึ่งต่อสาม เมื่อต้นเดือนจากนั้นมีโอกาสเคาะสนิมแก่ทีมชาติเดนมาร์กเกมยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกแบบลุกจากทางมานั่งสำรองเช่นกันในเกมปราบซานมาริโน สี่ต่อศูนย์ และก็เชือดฟินแลนด์ หนึ่งต่อศูนย์ ถือว่าเนื้อตัวตื่นเต้นขึ้นมาทันทีความฟิตที่มากขึ้นบวกกับการได้เรียนรู้แท็กติกของเชนฮากไปพอสมควรทำให้กุนซือในวัย ห้าสิบสาม กะรัตรายนี้ตื่นเต้นกับการปลดพัฒนาการแก่หอกหนุ่มแสดงศักยภาพต่อหน้าแฟนบอลของโอลด์แทฟฟอร์ดในครั้งนี้เพิ่มเติม ผมหวังว่าทางรัสมุสจะสร้างประโยชน์ต่อเกมที่จะถึงนี้ มากๆเลยนะซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ตื่นเต้นเช่นเดียวกันการเปิดปากผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ โดยมันคือครั้งแรกที่เขาเล่นต่อหน้าแฟนบอลของโอลด์แทฟฟอร์ดหมอนั่นตั้งตารอมันด้วยความตื่นเต้นเด็กมันอยากจะสัมผัสการการต้อนรับประสบการณ์ที่ได้จากเหล่าเรดอาร์มี่จากสนามเหย้าถามจริงๆนะขนาดเนี่ยจะไม่สุดเลยหรือยังไงบวกกับการที่ฮอยลุนเป็นแฟนบอลแมนยูตั้งแต่ยังเด็กนะฮะมันจึงน่าอัศจรรย์ใจสำหรับทางเจ้าตัวที่เดินลงสู่โอลด์แทฟฟอร์ดเสาร์นี้แบบมีแฟนบอลเกมเหย้าต้อนรับในครั้งนี้มั่นใจได้เลยว่าสาวกจะคอยหนุนหลังเขาและก็หนุนหลังทีมอย่างแน่นอนการได้ฮอยลุนเข้ามาสู่ห้องแต่งตัวในการสร้างบรรยากาศดีๆสู่ทีมวันนั้นส่งผ่านพลังงานและก็พวกทุ่มสุดตัวนะฮะเขาพร้อมอุทิศตนเพื่อจะเล่นให้กับทางทีมทีมนี้เพื่อสโมสรและก็ทุ่มเทเต็มกำลังสำหรับการพังตาข่ายในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรช่วงเย็นวันนี้ เรามาดูข่าวจอมมานกันอีกครับ เอาได้ยังไงโตดิโบเปิดใจบอกไม่ย้ายไปแมนยูเพราะว่ากลัวคิดผิดนะโดยกันที่ชองแคลร์โตดิโบกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสของนิชเปิดใจกับทางเรกิฟส์ว่าการยังที่ยังไม่ย้ายไปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเพราะยังไม่อยากตัดสินใจผิดพลาดถึงแม้ว่าจะได้รับความสนใจจากทีมใหญ่แต่การอยู่กับนิชก็ได้รับโอกาสในการลงเล่นสม่ำเสมอแล้วไม่จำเป็นจะต้องย้ายไปเล่นกับทีมที่ยังไม่รู้อะไรในตอนนี้ ผมไม่ผมต้องรู้ว่าทีมนั้นต้องการอะไรจากผมทำไมผมต้องย้ายไปทุกอย่างต้องชัดเจนผมเคยย้ายทีมมาแล้วครั้งหนึ่งตอนอายุสิบแปดปีแล้วมันก็ไม่ดีนักทำให้ตอนสงบต้องสงบและก็ตัดสินใจให้ดี โตดิโบมีข่าวกับทางแมนยูมาตลอดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่สุดท้ายแล้วก็ยังค้าแข้งในลีกเอิงกับทางนิชต่อไปโดยก่อนหน้านี้กองหลังชาวฝรั่งเศสเคยย้ายจากทางตูรูชไปอยู่กับทางบาร์เซโลนาเมื่อปี สองพันสิบเก้า แต่ได้ลงสนามไปเพียงแค่สี่นัดและก็ปล่อยให้ชาเก้เบฟิก้านิชยืมตัวไปใช้งานจนสุดท้ายแล้วต้องย้ายกลับมาอยู่กับนิชแบบถาวรในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรครับ เรามาดูข่าวจอมานกันครับ เอาได้ยังไงเหตุผลที่สกอตต์แม็กโทมิเน่ระเบิดฟอร์มแตกกับสกอตแลนด์แต่กลับถูกมองข้ามที่แมนยู โดยงานนี้คุณจะหยุดสกอตต์แม็กโทมิเน่ได้อย่างไร มันคงจะเป็นคำถามที่ผู้จัดการทีมชาติหลายคนตั้งข้อสงสัยอยู่ในเวลานี้ หลังจากที่ฟอร์มการเล่นของกองกลางแมนยูรายนี้ เมื่อรับใช้ทีมชาติสกอตแลนด์นั้นทำได้อย่างยอดเยี่ยมมาโดยตลอด เวทีระดับทีมชาติแม็กโทมิเน่ก็อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดนะฮะในรอบหลายปีที่ผ่านมา โดยในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกดาวเตะวัชปรายนี้ซัดไปแล้วมากถึง หก ประตู ซึ่งเป็นจำนวนเทียบเท่ากับทางโรเมลูลูกากูกองหน้าทีมชาติเบลเยียม และก็รัสมุสฮอยลุน ดาวยิงทีมชาติเดนมาร์ก เพื่อนร่วมทีมแมนยูในครั้งนี้ โดยเรื่องแปลกของทางแม็กโทมิเน่มันก็เป็นกรณีหนึ่งที่เกิดขึ้นกับนักฟุตบอลหลายคนในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งต้องตกเป็นตัวสำรองในสโมสร แต่กลับทำผลงานได้ดีในกับทางทีมชาติ โดยหลายคนพยายามที่จะหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยทางแกเรตเบลอดีตปีกทีมชาติเบลของเรอัลมาดริดเองนั้น อาจจะเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดนะฮะ โดยนักเตะวัย สามสิบ ปีรายนี้ใช้เวลาเกือบทศวรรษที่ซานติอาโกเบร์นาเบลฐานะ ภาพรองนะฮะของทางคริสเตียโนโรนัลโด แต่เมื่อรับใช้ทัพมังกรแดงเขาจะเป็นฮีโร่ของทีมเสมอ อย่างไรก็ตามสำหรับทางแม็กโทมิเน่อาจจะเป็นกรณีที่แตกต่างกันออกไป หลังจากที่เพิ่งจะมีโอกาสในการลงสนามให้กับทางแมนยูในเกมพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ไปเพียงแค่ เจ็ด นาที และก็กลายเป็นตัวสำรองมาโดยตลอดภายใต้การกุมทัพของกุนซือเอริกเทนฮาก โดยเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาแม็กโทมิเน่ซึ่งอยู่กับทางแมนยูนะฮะตั้งแต่ ห้า ขวบนั้น เป็นหนึ่งในนักเตะที่เทนฮากพร้อมที่จะปล่อยตัวออกจากสโมสร โดยทีมอย่างเวสต์แฮมและก็ฟูแล่มให้ความสนใจ แต่สุดท้ายการเจรจาก็ไม่ประสบผลสำเร็จ แม้จะได้อยู่กับทางแมนยูต่อไป แต่เห็นได้ชัดเจนว่าแม็กโทมิเน่ถูกเทนฮากมองข้ามไปเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่โค้ชชาวดัตช์คว้ามิดฟิลด์คนใหม่เข้ามาร่วมทีมสองราย คือเมสันเมาส์จากทางเชลซี และก็โซฟิยันอาปาราบัชจากทางฟิออเรนติน่า ขณะเดียวกันเองแม็กโทมิเน่ก็ไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับทางแมนยูเลยก็ว่าได้ตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา และผลงานประตูของเจ้าตัวก็ไม่น่าประทับใจเช่นเดียวกัน หลังจากยิงไปได้เพียงแค่ ห้า ประตูจากทั้งหมด สอง ฤดูกาลล่าสุด โดยส่วนใหญ่แล้วจะถูกจับไปเล่นบทบาทกองกลางตัวรับซะมากกว่า อย่างไรก็ตามงานนี้กับสกอตกุนซือสตีฟคลาร์กเลือกใช้งานแม็กโทมิเน่ในบทบาทมิดฟิลด์ box to box และเขาก็ตอบแทนความไว้วางใจของเจ้านายได้เป็นอย่างดีด้วยการระเบิดฟอร์มที่สุดยอดออกมา ซึ่งคลาร์กได้กล่าวนะว่าเรารู้อยู่ว่าเขาเป็นนักเตะที่ดี นั่นคือเหตุผลที่เขาออกสตาร์ทให้กับเรา ผมคิดว่าเขาเล่นได้ดีมาสักพักหนึ่งแล้ว เราพยายามจะหาวิธีเล่นที่สามารถปลดลอยปลดปล่อยความสามารถของเขา และก็จอห์นแม็กกินให้ก้าวไปข้างหน้าได้ เป็นเรื่องดีนะที่มีผู้เล่นสองคนอย่างบิลลี่กิมัวและก็คารัมแม็กเกรเกอร์ยืนคอยยืนข้างหลังพวกเขาเพื่อจะควบคุมเกมมันดีสำหรับสกอตต์แม็กโทมิเน่ผมไม่ต้องการคำแนะนำอะไรมากมายก็เพียงเพื่อแสดงให้เห็นได้ว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมแต่เมื่อคุณอยู่ที่หนึ่งในสโมสรชั้นนำอย่างทางแมนยูพวกเขามีทีมขนาดใหญ่และคุณรู้ว่าพวกเขาจะมีการหมุนเวียนนักเตะซึ่งบางครั้งคุณต้องสละเวลาเพื่อจะให้ได้โอกาสในทีมนั่นคือสิ่งที่สกอตต้องเจอในตอนนี้ผมต้องแน่ใจนะว่าเมื่อเขาได้รับโอกาสเขาจะแสดงให้ทุกคนได้เห็นว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ดีสำหรับทางสโมสรเช่นเดียวกันหากแม็กโทมิเนจะได้รับโอกาสมันก็ขึ้นอยู่กับเทนฮากที่อาจตัดสินใจไปแล้วว่านักเตะที่ทางโชเซ่ มูรินโญ่อดีตโค้ชแมนยูส่งให้ประเดิมสนามในเกมพบกับทางอาร์เซนอลเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนพฤษภาคมในปี สองพันสิบเจ็ด ไม่มีคุณสมบัติที่เขาต้องการในขณะนี้ อย่างไรก็ตามแม็กโทมิเนยังเป็นคนนักเตะที่ดีและก็กำลังจะถึงจุดสูงสุดของอาชีพนักฟุตบอลและโดยเฉพาะอย่างยิ่งกองกลางแบบ box to box ที่ต้องใช้ความพร้อมทางด้านร่างกายซึ่งเป็นสไตล์ที่แมนยูไม่มีอยู่ในทีมชุดนี้และคลาร์กเองก็ทำให้งานของเทนฮากง่ายขึ้นอีกมากในการดึงฟอร์มการเล่นที่ดีสุดของดาวเตะวัชวาลนี้ออกมาในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันเรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับแมนยูระวังตัวเอาไว้มิโตมะคว้ารางวัลลูกยิงยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกก่อนจะดวลกับทางผีแดงนะ โดยทางคอรุมิโตมะปีกเลือดสมุไรคว้ารางวัลลูกยิงยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำช่วงเดือนสิงหาคมโดยงานนี้คาโอรุมิโตมะปีกทีมชาติญี่ปุ่นของนกนางนวลไบรตันคว้ารางวัลลูกยิงยอดเยี่ยมประจำช่วงเดือนสิงหาคมของพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม โดยประตูดังกล่าวเกิดขึ้นในเกมที่ทางไบรตันเอาชนะวูฟตันไปได้ สี่ต่อหนึ่ง ซึ่งมิโตมะในวัย ยี่สิบสอง ปีกระชากบอลหนีผู้เล่นวูฟ สี่ถึงห้า คนเข้าไปยิงประตูอย่างสุดสวยเลยก็ว่าได้ทางนี้มิโตมะสร้างประวัติศาสตร์กลายเป็นนักเตะชาวญี่ปุ่นคนแรกที่ได้รางวัล ยอดเยี่ยมประจำช่วงเดือนพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกด้วยโดยโปรแกรมนัดต่อไปของมิโตมะคือการพาทีมดวลกับทางแมนเชสเตอร์ในวันเสาร์นี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน เรามาดูข่าวต่อมากันอีกครับ เอาได้ยังไงเทนฮากเผยไม่รู้ซานโชกลับคืนแมนยูลงเล่นได้เมื่อไหร่กันแน่ โดยกุนซือชาวดัตช์ไม่สามารถจะให้คำตอบได้ว่ามิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษของทีมที่ถูกดรอปแยกซ้อมนั้นจะกลับคืนสู่ชุดใหญ่ได้ในช่วงเวลาไหน โดยสถานการณ์ดูจะไม่ค่อยดีขึ้นเลยเมื่อล่าสุดทางอีริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนยูนะฮะให้สัมภาษณ์ถึงคำตอบที่ไม่สามารถบอกได้ว่าเจดอนซานโชจะกลับมาเล่นให้กับทางทีมอีกครั้งเมื่อไหร่กันแน่หลังจากที่ก่อนหน้านี้ให้มิดฟิลด์ดีกรีทีมชาติอังกฤษทำการแยกซ้อมเดี่ยวแบบไม่มีกำหนดจากกรณีที่ตัวนักเตะเองออกมาโพสต์ต่อว่ากุนซือชาวดัชหลังจบเกมที่บุกไปแพ้อาร์เซนอลหนึ่งต่อสามก่อนช่วงเบรกทีมชาติซึ่งแม้ว่าจะมีการพูดคุยเคลียร์ปัญหากันแล้วแต่สถานการณ์ก็ดีขึ้นจนนำมาซึ่งการที่ซานโช ถูกดรอปจากทีมชุดใหญ่ซะอย่างนั้นผมไม่รู้สินะผมนั่งอยู่ตรงนี้วันพรุ่งนี้เรามีเกมใหญ่เรากำลังเข้าสู่ช่วงโปรแกรมลงสนามหลายนัดผมมีสมาธิแค่ตรงนั้นผมไม่คิดว่าเรื่องของซานโชสำคัญในตอนนี้ผมคิดว่าสิ่งสำคัญก็คือผมต้องเตรียมทีมนั่นคือสิ่งที่ผมทำมันเป็นเรื่องของทีมและก็สโมสรในเวลานี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ